โอ้ยมีเด็กมาแอบกินอาหาร อาหารลูกป้อน แม่ป้อนแม่ทันใจ เป็นอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ ไทเกอร์เป็นอะไร มันเป็นอะไรอ่ะทุกคน เป็นอะไร ก็อาหารมันร้อนอยู่ อาหารมันร้อนอยู่เกอร์ ก็ยังกินไม่ได้ ก็จะมาโมโหแม่ทำไม ถ้าแม่ป้อนไปตอนนี้ก็ลวกกระเพาะจะกินเหรอ มัน จะป้อน มันป้อนเลยไม่ได้ ไม่ได้ อย่ามาเถียงสิ ก็ดูดิ ก็ดูสิลิ ลิซ่ามันตักกินเอง แม่ไม่ได้ป้อน ลิซ่าตักกินเอง ลิซ่าตักกิน ไม่ได้พูดมาก แม่พูดจริงๆ